สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำข้อปฏิบัติของการคุมน้ำตาลสะสมกับน้ำตาลกลูโคสอย่างตรงไปตรงมา สาม ข้อเท่านั้นไม่ยุ่งยากเลย หลายท่านบ่นมาว่าพยายามคุมอาหารแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ปรากฏว่าน้ำตาลสะสมไม่ยอมลงนะหลายท่านก็บ่นมาก็เป็นเหตุเพราะว่าท่านเองยังคุมอาหารไม่ถูกต้องนั่นเองจริงๆแล้วไม่มีอะไรซับซ้อนเพียงแต่ว่าท่านยังหาอาหารชนิดพิเศษที่จะสามารถเข้าไปควบคุมน้ำตาลยังไม่ได้ซึ่งทางศูนย์ซีเกรนเนี่ยเป็นผู้ที่ออกแบบอาหารชุดนี้ไว้นะครับเอาไปทานแทนอาหารมื้อเช้ากับมื้อเย็นโดยยกเลิกอาหารเดิมเช้าเย็นของท่านออกไปด้วยนะครับทานอาหารพิเศษนี้เท่านั้นเพราะอาหารพิเศษนี้จะมีคุณสมบัติคือเป็นอาหารครบหมู่และสร้างสมดุลทางโภชนาการกับคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งก็คือคุณภาพของโปรตีนที่มีคุณภาพสูงและปริมาณมากพออันนี้จึงเป็นกุญแจสำคัญที่จะสามารถนำเอาน้ำตาลสะสมกับน้ำตาลกลูโคสลงได้อย่างเป็นรูปธรรมเป็นอาหารมื้อเช้ากับมื้อเย็นให้ท่านปฏิบัติตามนี้ข้อต่อมาอาหารเที่ยงทานอาหารปกติครับทานอาหารได้ปกติเลยแต่ให้อยู่ในกรอบของอาหารต่อไปนี้นะครับข้อที่หนึ่งก็คือเป็นข้าวกล้องนะอย่าทานข้าวขาวอย่าทานก๋วยเตี๋ยวประเภทเส้นนะข้าวเหนียวขนมจีนขนมปังวุ้นเส้นไม่ทานนะครับขอให้ทานข้าวกล้องหรือรากข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้ส่วนกับข้าวก็อยู่ในกรอบของเห็ดอะไรก็ได้เต้าหู้อะไรก็ได้ผักสีไหนก็ได้เนื้อปลาน้ำจืดปลาทะเลได้หมดไข่แล้วก็เนื้ออกไก่เอาหกอย่างเนี่ยหรืออีกอย่างก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเอามาปรุงเป็นกับข้าวทานได้ตามสบายเลยมื้อกลางวันเพราะว่าเรามีอาหารพิเศษมื้อเช้ากับมื้อเย็นเอาไว้ทานเรียบร้อยแล้วนั่นนะครับคืออาหารที่จะควบคุมน้ำตาลได้จริงต่อมาอาหารระหว่างมื้อนะครับเด็กบางคนที่เป็นน้ำตาลสะสมสูงๆอาจจะมีอาการโหยมีอาการอยากอาหารนู่นนี่นั่นหรืออยากของหวานอะไรประมาณนี้นะฮะให้ใช้ไข่ต้มใช้ไข่ต้มประคับประคองไว้ทานไข่ต้มหนึ่งฟองกับน้ำหนึ่งแก้วผมว่าอยู่เลยแต่ว่าอาจจะต้องทำใจหน่อยเรื่องของความอยากบางคนไปอยากขนมเค้กบางคนอยากของหวานบางคนอยากขนมต่างๆพวกนั้นก็ต้องทำใจหน่อยว่าเราเป็นเบาหวานอยู่เราทานไม่ได้แต่เราสามารถประทังได้ด้วยการให้ความโหยความหิวนั้นมันลดลงไปได้ด้วยการกินไข่ต้มหรืออีกทางเลือกหนึ่งก็คือเป็นพวกผลไม้ซึ่งผลไม้ผมขอสี่อย่างนะครับแอปเปิลฝรั่งชมพู่แก้วมังกรสี่อย่างนี้ทานได้เลยเลือกเอาระหว่างไข่ต้มกับผลไม้สี่อย่างนี้ทานในปริมาณพอสมควรผมเชื่อว่าอันนี้จะสามารถที่จะประคับประคองอาการโหยอาการหิวระหว่างมื้อได้เป็นอย่างดีดังนั้นในช่วงวันเมื่อท่านทานอาหารอย่างนี้แล้วก็จะสามารถที่จะนำเอาน้ำตาลสะสมลดลงได้น้ำตาลกลูโคสลดลงได้ภาวะเบาหวานแห้งก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วสุขกายสุขใจมากขึ้นสุขภาพจะแข็งแรงสมบูรณ์มากขึ้นหลับสบายขึ้นขับถ่ายสะดวกขึ้นและผ่านไป สองถึงสาม เดือนท่านไปตรวจเลยครับว่าน้ำตาลสะสมท่านก็จะมีแนวโน้มลดลงลดลงโดยมีเป้าหมายน้ำตาลสะสมต้องต่ำกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ถึงจะถือว่าภาวะเบาหวานของท่านหายไป อาหารทดแทนที่ผมพูดไปว่าให้ใช้ทานแทนอาหารมื้อเช้ากับมื้อเย็นเนี่ยนะครับประโยชน์ของมันจริงๆก็คือเรื่องของการปรับสมดุลทางโภชนาการนี่คือประโยชน์ของมันกับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของคุณภาพโปรตีนที่เราใส่เข้าไปในนั้นด้วยเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพสูงมากพอสำหรับที่จะไปฟื้นฟูอวัยวะฟื้นฟูเซลล์เอาไปปรับสมดุลเอาไปทำให้เกิดความแข็งแรงสมบูรณ์มากขึ้นได้ อาหารทดแทนที่ว่านี่นะครับมันเป็นอาหารที่ทางศูนย์ซีเกนคิดค้นขึ้นนะครับวิธีการบริโภคอาหารทดแทนของเรานะครับก็คือเราแพ็คเราแพ็คเป็นซองๆอยู่แล้วนะครับในซองนี้เนี่ยให้ไปผสมหรือชงกับน้ำอุ่นนะก็ได้น้ำเต้าหู้ก็ได้น้ำนมอัลมอนด์ก็ได้นะในปริมาณ สองร้อยห้าสิบซีซีถ้าจะให้อร่อยควรใส่เครื่องปั่นเพราะเครื่องปั่นมันจะเนียนและมันจะเป็นเนื้อที่ที่น่ารับประทานและจะอร่อยมากบอกได้เลยว่าถ้าเผื่อเอาอาหารทดแทนนี้ไปปั่นกับนมอัลมอนด์อร่อยมากครับ เราคำนวณเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าอยู่ในเกณฑ์มื้อละประมาณ สี่สิบสอง บาทที่เทียบกับอาหารทั่วๆไปที่เราซื้อทานต่างๆอาหารของเราไม่แพงกว่าแต่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงกว่าเยอะเลยครับ สำหรับท่านที่ต้องการติดต่อเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อได้ทางหน้าจอนี้ทั้งทางไลน์และทางเบอร์โทรศัพท์โดยเฉพาะยิ่งถ้าเผื่อติดต่อกับผมโดยตรงโดยทางโทรศัพท์แล้วผมมั่นใจว่าจะสามารถแก้ปัญหาต่างๆที่ท่านเป็นอยู่นั้นได้อย่างกระจ่างชัดที่สุดครับไม่งั้นการโทรศัพท์จะเป็นช่องทางที่ผมแนะนำครับขอบคุณที่ติดตามชมสวัสดีครับ